โรคลำไส้แปรปรวนเป็นโรคฮิตของคนวัยทำงานและทำให้ศักยภาพของการทำงานลดลง มีผลกระทบอย่างไร มีสาเหตุแบบไหน และจะแก้ไขอย่างไรวันนี้มาติดตามกันนะคะ คุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ก็คือมีอาการของโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ก็คือปวดท้อง ท้องอืด แน่นท้อง รู้สึกว่า ผายลมบ่อยนะคะ แล้วก็ภายหลังกินอาหารก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ แล้วก็จุกเหมือนอาหารไม่ย่อยนะคะ ลำไส้แปรปรวนเนี่ยเป็นโรคที่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต และเป็นโรคที่หลายคนนั้นไม่คุ้นเคย โดยโรคลำไส้แปรปรวนมีอาการแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคล บางรายท้องผูก บางรายท้องเสีย บางรายก็คือมีลักษณะปวดท้องเป็นอาการเด่นของโรคนี้นะคะ และก็มีประวัติเป็นมานานเป็นปี แล้วก็เป็นเป็นหายหาย เป็นโรคที่สร้างความรำคาญ แล้วก็มีผลกระทบกับกิจวัตรประจำวัน ผู้ป่วยมักวิตกกังวลว่าทำไมโรคนี้ไม่หาย แม้ได้รับได้รับยารักษานะคะ และบางคนก็เข้าใจว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ ทำให้มีผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย โรคลำไส้แปรปรวนมักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายในอัตราส่วนเพศหญิงต่อเพศชายประมาณ สองต่อหนึ่ง นะคะ ผู้หญิงเป็นมากกว่า สองต่อหนึ่ง นะคะสาเหตุของโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ในปัจจุบันยังไม่พบสาเหตุที่แน่นอน เพราะว่าปัจจัยที่เป็นสาเหตุของโรคนี้ที่น่าจะนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงก็คือมาจากสามอย่างด้วยกันได้แก่การบีบตัวของลำไส้ใหญ่ที่ผิดปกติเป็นผลมาจากการหลั่งฮอร์โมนนะคะ ที่ผิดปกติบางอย่างในผนังลำไส้ทำให้เกิดอาการปวดแน่นท้อง ท้องผูกและท้องเสียได้ ต่อมาอย่างที่สองก็คือระบบประสาทที่ผนังลำไส้ไวต่อสิ่งเร้าหรือตัวกระตุ้นมากผิดปกติ ตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการได้แก่อาหารเผ็ด กาแฟ แอลกอฮอล์ทุกชนิด ช็อกโกแลต รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ได้แก่ความเครียด ความวิตกกังวล เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นก็ทำให้ผนังลำไส้บีบตัวผิดปกติ ทำให้เกิดอาการปวดท้องท้องผูกหรือท้องเสียได้ สาเหตุอย่างที่สามเป็นผลหลังจากการติดเชื้อในลำไส้ ปัจจัยที่พบในผู้ป่วย ไอ บี เอส นะคะ ก็คือโรคลำไส้แปรปรวน หมอจะแทนตัวย่อตามนี้นะคะว่า ไอ บี เอส ในเขตร้อนเนี่ย เช่นประเทศไทยหลังจากทุเลาจากภาวะลำไส้อักเสบแล้ว หนึ่งในสามของผู้ป่วยที่มีอาการนะคะ ก็จะมีลำไส้แปรปรวนกำเริบได้ ผู้ที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวน ไอ บี เอส เนี่ยมักจะมีอาการดังนี้นะคะ หนึ่ง อาการปวดท้องนะคะ เป็นอาการเด่นนะคะ โดยจะปวดตรงกลางและปวดบริเวณท้องน้อย โดยทั่วไปจะปวดท้องน้อยด้านซ้ายมากกว่าด้านขวานะคะ ลักษณะของอาการปวดมักปวดแบบปวดเกร็ง อาการอย่างที่สองคืออาการปวดแน่นท้องท้องอืดไม่สัมพันธ์กับอาหารนะคะ ต่อมาก็คือขนาดหน้าท้องที่โตเหมือนมีลมอยู่ในท้อง แล้วมีอาการเรอหรือผายลมมากขึ้น อาการอย่างที่สี่ก็คือการถ่ายอุจจาระไม่ปกติ บางรายมีอาการท้องผูก บางรายท้องเสีย หนึ่งในบางรายมีอาการท้องผูกสลับท้องเสียก็ได้ ผู้ป่วยบางรายมีความรู้สึกเหมือนถ่ายไม่สุด บางรายปวดเบ่ง แล้วก็ถ่ายอุจจาระแล้วมีอาการดีขึ้น มักจะมีอุจจาระเป็นลักษณะมูกนะคะ แล้วก็อาการต่างๆเหล่านี้นะมักจะหายเป็นๆหายๆนะคะ มีอาการสลับไปมา แล้วก็มีอาการอย่างน้อยนะคะ ประมาณสามเดือนในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ก็คือเป็นอย่างเงี้ยประมาณสามเดือนต่อปีหนึ่งนะคะ ต่อมาการแยกโรคลำไส้แปรปรวนกับโรคอื่นๆนะคะ หากเป็นโรคท้องผูกเรื้อรังมักไม่มีอาการปวดท้อง ถ้าเป็นโรคท้องเสียเรื้อรังก็จะไม่มีอาการปวดท้อง ถ้าเป็นโรคกระเพาะอาหารจะปวดท้องแค่ส่วนบน แต่ลำไส้แปรปรวนจะปวดกลางท้องและปวดท้องลงส่วนล่าง หรือเวนท้องน้อยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้โรคลำไส้แปรปรวนและโรคอื่นๆทางระบบอาหารสามารถพบร่วมกันได้ หมายความว่าบางทีเป็นอย่างหนึ่งแล้วสามารถเป็นอีกอย่างหนึ่งได้นะคะ การพิจารณาว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวนหรือ ไอ บี เอส ระยะเวลาที่ต้องเป็นเนี่ยนานอย่างน้อยหกเดือนนะคะ ต้องมีอาการปวดท้องอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ โดยอาการจะสัมพันธ์กับการขับถ่าย และต้องไม่มีสัญญาณของอันตรายนะคะ เช่น น้ำหนักลดโดยไม่ตั้งใจ ถ่ายมีมูกเลือด ปวดท้องรุนแรง จนทำให้ตื่นตอนกลางดึก คลำได้ก้อน มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นต้น แล้วก็มักเป็นกับคนที่อายุน้อย โดยเฉพาะเพศหญิง หากอาการเริ่มแรกเป็นในผู้สูงอายุก็จะมีสัญญาณอันตรายต้องตรวจเพิ่มเติมก่อนเสมอนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมักมีความผิดปกติอื่นตามมาก่อน เราจึงต้องประเมินเพิ่มนะคะ การรักษาโรคลำไส้แปรปรวน ความยากง่ายในการรักษาแตกต่างกันออกไปในแต่ละคน รักษาโดยการปรับพฤติกรรมและการใช้ยา ยาที่ใช้แบ่งออกเป็นกลุ่มที่ออกฤทธิ์โดยตรงต่อลำไส้โดยตรง และกลุ่มที่ออกฤทธิ์ปรับการหลั่งของสารสื่อประสาท การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต้องค้นหาและวิธีการจัดการกับความเครียดที่เหมาะสม หรือปรึกษาจิตแพทย์รวมถึงหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้โรคกำเริบ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นตัวที่ช่วยให้รักษาโรคภาวะลำไส้แปรปรวนได้นะคะ ต่อมาก็คือการรักษาด้วยยาตามอาการ เช่นยาแก้ปวด ยาระบาย แก้ภาวะท้องผูก ยาหยุดถ่ายในกรณีที่ท้องเสียนะคะ การรักษายังไม่มียาชนิดใดที่สามารถรักษาโรคนี้หายขาดได้ค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยโรคนี้มักมีอาการหลายระบบรวมกัน ยาที่ใช้มีวัตถุประสงค์เพื่อทำให้อาการดีขึ้นเท่านั้น แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาให้ยาที่เหมาะสมกับอาการของผู้ป่วย และแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อให้อาการของโรคนี้ดีขึ้นนะคะ การใช้ยาอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะคะ แต่เราก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะคะ ดังนั้นการรับประทานอาหารจึงเป็นพฤติกรรมสำคัญที่ผู้ป่วยต้องเฝ้าระวัง อาหารที่ผู้ป่วยโรคลำไส้และทางเดินอาหารที่มีปัญหาอยู่ไม่ควรรับประทานก็คืออาหารกลุ่มรสจัดเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มจัดเกินไป ชากาแฟน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ควรงดนะคะ อาหารไขมันสูงหรือทอดนะคะ เพราะว่าลำไส้จะย่อยยากนะคะ ลำไส้จะมีปัญหาของหมักดองนะคะ ก็ควรงดนมสดหรือผลิตภัณฑ์ที่นำจากนมสดหรือครีม เนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมหรือเบคอน นะคะ กลุ่มนี้ก็ต้องงดนะคะ สิบ สมุนไพรที่ช่วยรักษาโรคในทางเดินอาหารและลำไส้นะคะ อันที่หนึ่งขมิ้นชัน น้ำมันหอมระเหยในขมิ้นชันมีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืดแน่นจุดท้องขับลม แล้วก็ช่วยสมานแผลในทางเดินอาหารได้นะคะ ทำให้ลำไส้เนี่ยสะอาดนะคะ โรคกระเพาะอาหาร หรือ ปัญหาที่เกิดในกระเพาะอาหารก็จะดีขึ้นนะคะ ช่วยขับไล่ไรฝุ่นที่คอ ผ่านปอดก็จะช่วยดูแลปอดให้หายใจได้ดีขึ้น ผ่านม้ามก็ช่วยให้ลดไขมัน ทำให้น้ำเหลืองที่มีปัญหาอยู่ดีขึ้น ทำให้น้ำเหลืองไม่เสีย ช่วยบำรุงตับ ล้างไขมันในตับ อย่างที่สองก็คือว่านหางจระเข้ วุ้นสดๆของว่านหางจระเข้มีสรรพคุณรักษาแผลในกระเพาะและในลำไส้ได้ดี โดยใช้วิธีขูดเอาวุ้นใสมารับประทานวันละสองครั้ง แต่ให้ระวังยางเขียวๆที่อยู่บริเวณเปลือกด้วยนะคะ เพราะตัวนั้นจะทำอันตรายกับร่างกายเราได้ค่ะ และระคายเคืองทางเดินอาหารได้มากขึ้น ต้องล้างให้สะอาดนะคะ สาม กระเจี๊ยบเขียวมีสรรพคุณยับยั้งความสามารถของเชื้อแบคทีเรียเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไรหรือ เอช ไพโลไรนั่นเองนะคะ ก็ให้ใช้ฝักอ่อนของกระเจี๊ยบเขียวหั่นตากแดดบดให้ละเอียดกินครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะ โดยนำมาละลายในน้ำนมน้ำผลไม้หรืออาหารอ่อน ทานวันละ สามถึงสี่ ครั้งหลังอาหารนะคะ ลักษณะของกระเจี๊ยบจะเป็นน้ำยาเหนียวๆนะคะ เป็นยางเหนียวๆออกมา ต่อมาก็คือลูกยอนะคะ ช่วยรักษาโรคกรดไหลย้อนได้ดีกว่า ทว่าลูกยอเนี่ยรักษาโรคกรดไหลย้อนต่อกระเพาะอาหารด้วย แล้วก็ช่วยสมานแผลในลำไส้และทางเดินอาหารทั้งหมด ช่วยลดอาการอักเสบเฉียบพลันของกระเพาะอาหารและลำไส้ โดยเป็นสาเหตุมาจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ก็ช่วยลดการอักเสบได้ ต่อมาเบ้าน้อยนะคะ เดี๋ยวภาพเบ้าน้อยนะคะ หมอบังไว้นี่นะคะ ต้นเบ้าน้อยนะคะ ต้นเบ้าน้อยเนี่ยเป็นต้นที่มีฤทธิ์สมานแผลในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังสามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหาร เนื่องจากสามารถกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อลำไส้ที่เสียไปแล้วนะคะ ให้มีการคืนสภาพกลับมาทำงานดังเดิม แล้วก็ช่วยลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารนะคะ โดยนำใบของเบ้าน้อยเนี่ยใบอ่อนไปตากแดด แล้วก็บดให้ละเอียดนำมาต้มหรือชงเป็นน้ำดื่มได้นะคะ ต่อมาหัวปลีค่ะ ไม่ได้เป็นแค่สมุนไพรบำรุงแค่น้ำนมแม่ลูกอ่อนเท่านั้นนะคะ ยางหัวปลียังมีฤทธิ์ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารและในลำไส้ได้ด้วย โดยวิธีการก็คือนำปลีกล้วยน้ำว้ามาเผาแล้วบีบเอาแต่น้ำนะคะกะให้ได้ประมาณครึ่งถ้วย หรือครึ่งแก้วดื่มก่อนอาหารรสชาติอาจจะกินยากนิดนึงนะคะ แต่ก็กินติดต่อกันสามวันอาการของโรคกระเพาะและลำไส้ก็จะดีขึ้นเองค่ะ สมุนไพรตัวที่เจ็ดนะคะ ก็คือมะขามป้อมถึงจะมีรสชาติเปรี้ยวฝาดขมนะคะ รสชาติเหมือนสมอไทยแต่สรรพคุณดีนักนะคะ ในการรักษาทั้งแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้ลดกรดเกินในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้บำรุงอวัยวะภายในนะคะ แล้วก็ปกป้องแล้วก็เสริมภูมิต้านทานได้นะคะ โดยวิธีการรับประทานก็คือนำมะขามป้อมนะคะ โดยใช้กินสดหรืออาจจะกินผงลูกมะขามป้อมวันละสี่ครั้ง ครั้งแรก หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก่อนอาหารและก่อนนอนได้ค่ะ ต่อมากล้วยนะคะ ในเนื้อและเปลือกกล้วยเนี่ยมีเซโรโทนินนะคะ ซึ่งเป็นสารยับยั้งการหลั่งของน้ำย่อยของกระเพาะอาหารและกระตุ้นให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น จึงช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้โดยใช้วิธีการ แค่กล้วยน้ำว้าดิบที่แก่จัดทั้งลูกนะคะนำมาล้างให้สะอาดและหั่นขวางลูกเป็นชิ้นบางๆ เสร็จแล้วก็นำไปตากแดดจัดๆสักสามแดด แล้วก็นำมาใส่ครกตำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ถ้าให้ดีเก็บในขณะที่ตากแดดใหม่ๆ กล้วยก็ยังกรอบอยู่ตำง่าย แต่ถ้าทิ้งไว้นานแล้วกล้วยจะเหนียวนะคะตำยากนะคะ ก็เก็บในฝาที่เป็นขวดกว้างนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เวลาใช้ใช้ครั้งละประมาณสองช้อนโต๊ะ ผสมน้ำครึ่งแก้วนะคะ กินหลังอาหารทุกมื้อนะคะ ก็ช่วยบรรเทาอาการของโรคกระเพาะและลำไส้ให้ดีขึ้นได้ค่ะ ต่อมาสมุนไพรตัวที่เก้าคือฝรั่งมีสารแทนนินอยู่สูงมาก สารนี้มีฤทธิ์ฝาดสมานแผลนะคะ ยับยั้งการลุกลามของเชื้อโรค ช่วยสมานแผลทั้งในช่องท้องและในลำไส้นะคะ ลดการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียน และยังคลายตัวไม่ให้การเกร็งตัวของลำไส้มีมากขึ้น จึงช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้ดี สมุนไพรอย่างสุดท้ายก็คือกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็ยังมีสารกลูตามีนช่วยกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหารและลำไส้ให้สร้างเนื้อเยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้ได้รวดเร็วขึ้น ทำให้แผลในกระเพาะอาหารและลำไส้หายได้เร็ว จึงเป็นตัวรักษาแผลได้ดี แนะนำให้กินสดหรือคั้นเป็นน้ำกะหล่ำปีแล้วก็ดื่มได้นะคะ จะได้คุณค่าดียิ่งกว่าการปรุงสุกนะคะ นี่ก็คืออ่าอาหารพืชผักในข้างข้างครัวเรานะคะ หรือรอบตัวเราที่สามารถนำมาทำเป็นอาหาร แล้วก็เป็นยาที่มีฤทธิ์สมานแผลทั้งในกระเพาะอาหารและลำไส้ได้สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โรคลำไส้แปรปรวนเป็นโรคที่ของคนทำงานนะคะ ซึ่งความ ความน่าอัศจรรย์ของเขาก็คือเขาจะค่อยๆเป็น แล้วก็เป็นเป็นหายๆ แล้วก็ถ้าคนที่เป็นเรื้อรังก็คือมีอาการมากกว่า หก เดือนต่อปีเนี่ยควรไปพบแพทย์แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้มีผลกระทบกับการทำงานอย่างมาก ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันไม่สมบูรณ์เต็มร้อย ศักยภาพของการทำงานก็ไม่เต็มที่ ประสิทธิภาพประสิทธิผลก็ลดลงนะคะ ดังนั้นเราอย่าประมาทนะคะ เพราะโรคตัวนี้เนี่ย มีภาวะที่คนเป็นกันเยอะมากนะคะ ถ้าเรารู้ทันโรคเราก็ปกป้องตัวเองได้ เหมือนหมอนำเสนอเรื่องอาหารที่เป็นยาให้ เพื่อให้เราประกอบอาหารเพื่อลดอาการข้างเคียงของกลุ่ม ที่ไม่พึงประสงค์ลงนะคะ แล้วช่วยปกป้องโรคภัยให้เราเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานเราขึ้นมาด้วย ก็ติดตามคลิปอื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ แล้วก็ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน ไลน์ แอดนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อสนทนาสอบถามปัญหาด้านสุขภาพได้นะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลมาจากหลายเว็บไซต์นะคะ และถ้าชอบกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ถ้าใช่ฝากแชร์ข้อมูลไปให้ด้วยนะคะ แชร์แชร์แชร์เลยเป็นสะพานบุญนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ